ว่ากันว่าพระเจ้าได้สร้างโลกขึ้นมาในเวลาเพียงเจ็ดวัน วันที่หกที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยนั้น พระองค์ก็เผลอให้กำเนิดอสูรกายชนิดหนึ่งขึ้นมาโดยบังเอิญ แม้แต่พระองค์เองก็ยังไม่ทราบเลยว่าตนได้สร้างพวกมันขึ้นมาตอนไหน เหล่าอสูรกายตัวเล็กที่มีขนนุ่มๆปกคลุมไปทั่วร่าง พวกมันดูไม่มีพิษมีภัยใดๆ พระองค์จึงไม่สนใจและปล่อยให้พวกมันมีชีวิตต่อไป เช็คเช่นสัตว์ตัวอื่นๆ แต่ในเที่ยงคืนของวันที่หก เหล่าอสูรตัวน้อยได้แอบกินอาหารของพระองค์ และทันใดนั้นพวกมันก็กลายร่างเป็นอสูรกาย หน้าตาน่าเกลียดที่มีผิวหนังคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน มีความดุร้ายและซุกซน พระองค์ไม่สามารถกำจัดเหล่าอสูรกายนี้ได้หมด สิ่งเดียวที่พระองค์ทำได้ คือการบันดาลให้แสงอาทิตย์สามารถกำจัดเหล่าอสูรกายจอมซนนี้ได้ และนี่คือเรื่องราวของตัวละครสุดโหดในโลกภาพยนตร์อันดับที่สิบเอ็ด เกรมลิน ปีศาจแสนซน เรื่องราวที่จะได้ฟังต่อจากนี้ คือตำนานของอสูรกายตัวจิ๋วที่น่ารักและไม่มีพิษสงใดๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว ภายใต้ความน่ารักนั้นกลับซ่อนความสยองไว้อย่างแนบเนียน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อนักประดิษฐ์ชื่อแรน แพลเชอร์ ได้แวะไปเจรจาขายสิ่งประดิษฐ์ของเขาในย่านไชน่าทาวน์ หลังจากเลิกงาน แรนจึงออกไปเดินหาซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกชายคนโต บิลลี่ เขาเดินตระเวนหาของแปลกๆที่ไม่เหมือนใครอยู่สักพัก ก็พบกับเด็กชายชาวจีนตัวเล็กๆที่อาสาจะพาไปยังร้านปู่ของเขาที่มีแต่สินค้าแปลกๆ แรนได้ฟังก็สนใจตามเด็กชายไปยังร้านค้านั้น ภายในร้านมีแต่สินค้าแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นมากมาย ด้วยความเป็นนักธุรกิจ แรนจึงนำสิ่งประดิษฐ์ของเขาออกมาเสนอขายให้ชายแก่เจ้าของร้าน ในขณะนั้นเขาก็บังเอิญได้ยินเสียงร้องเพลงดังมาเบาๆ เจ้าของเสียงนั้นคือม็อกไกวสัตว์ประหลาดตัวจิ๋วที่มีขนปุยนุ่มๆปกคลุมทั่วร่าง แรนรู้สึกถูกชะตากับเจ้าตัวจิ๋วนี้มาก จึงขอซื้อม็อกไกวแต่ชายแก่กลับปฏิเสธและบอกว่าการเลี้ยงม็อกไกวต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างสูง ไม่ใช่สิ่งที่จะมาขายให้ใครก็ได้ แต่หลานชายของชายแก่อยากนำเงินไปใช้หนี้ให้ปู่ จึงแอบเอาม็อกไกวมาขายให้แรนโดยกำชับให้เขาทำตามกฎสามข้ออย่างเคร่งครัด ข้อแรกอย่าให้ม็อกไกวโดนแสงจ้าๆ เพราะพวกมันจะได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะแสงอาทิตย์ที่สามารถฆ่าพวกมันได้ ข้อ สอง ห้ามให้ม็อกไกวโดนน้ำเป็นอันขาด ข้อ สาม เป็นกฎที่สำคัญคือห้ามให้อาหารม็อกไกวหลังเที่ยงคืน แรนตบปากรับคำและนำม็อกไกวบินกลับอเมริกาเพื่อมอบเจ้าตัวจิ๋วเป็นของขวัญวันคริสต์มาสกับบิลลี่ทันที ในคิงสตันฟอลล์เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการเตรียมงานฉลองเทศกาลคริสต์มาส บิลลี่ หนุ่มน้อยนายธนาคารกำลังประสบปัญหาเมื่อคุณนายดีเกิลเศรษฐีนีผู้เป็นเจ้าหนี้ของชาวบ้านเกือบทุกคนในเมืองนี้ต้องการนำหมาของบิลลี่ไปให้เทศบาลฉีดยาฆ่าให้ตาย เพราะมันไปทำลาย snowman ของเธอ คืนนั้นแรนได้นำม็อกไกวมอบให้ลูกชายและตั้งชื่อให้กับสมาชิกใหม่ตัวจิ๋วนี้ว่ากิสโม แรนได้บอกกฎสามข้อในการเลี้ยงกิสโมกับบิลลี่ตามที่หลานชายแก่กำชับไว้ ซึ่งบิลลี่ก็เข้าใจและทำตามอย่างเคร่งครัด แต่แล้วเรื่องยุ่งๆก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อพีทเด็กชายตัวแสบที่ชอบมาเล่นบ้านบิลลี่เผลอทำน้ำหกใส่กิสโม ทันใดนั้นมันก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะแบ่งร่างออกมาอีกห้าตัว ซึ่งพวกมันก็ไม่ได้มีนิสัยเรียบร้อยน่ารักเหมือนกิสโม แต่คือตัวแสบที่คอยป่วน แกล้งทุกๆคนให้เจ็บตัว ทำลายข้าวของ สุดท้ายบิลลี่ก็ตกหลุมพรางของเจ้าตัวแสบ เมื่อพวกมันวางแผนร้ายให้เขานำอาหารมาให้มันกินหลังเที่ยงคืน เหล่าม็อกไกวจอมซนกลายสภาพเป็นดักแด้และแตกตัวออกเป็นอสูรกายสุดอัปลักษณ์ที่ดุร้ายและหิวโหยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ม็อกไกวที่แบ่งตัวออกมาจากกิสโมตอนนี้อยู่ในร่างที่โตเต็มวัย มีผิวหนังเป็นเกล็ดคล้ายจระเข้ มีฟันกับเล็บที่แหลมคม ว่องไว และดุร้าย แม่ของบิลลี่จัดการพวกม็อกไกวไปได้สามตัว ก่อนที่บิลลี่จะมาช่วยและกำจัดไปได้ทั้งหมดสี่ตัว ตัวสุดท้ายที่หนีรอดไปได้คือเจ้าม็อกไกวที่ฉลาดและมีความเป็นจ่าฝูง มันรีบเพิ่มจำนวนสมาชิกให้เป็นกองทัพด้วยการโดดลงสระว่ายน้ำ คืนนั้นเหล่าปีศาจม็อกไกวได้ออกอาละวาดฆ่าผู้คนไปมากมาย บิลลี่ เคท และกิสโม จึงต้องร่วมมือกันกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก สุดท้ายเมื่อเรื่องจบลง ชายแก่เจ้าของกิสโมจากไชน่าทาวน์ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเดินทางมาเพื่อรับม็อกไกวของเขากลับ และบอกว่าครอบครัวของแรนยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงม็อกไกวแต่ไม่แน่อาจมีสักวันที่ชะตาจะพาพวกเขามาพบกับกิสโมอีก จากนั้นชายแก่ก็เดินจากไปพร้อมหิมะของวันคริสต์มาส ผ่านไปหลายปี บิลลี่และเคทแต่งงานกันและย้ายเข้ามาอยู่ในนิวยอร์ก พวกเขาได้ทำงานในแคลมพรีเมียร์รีเจนซี่เซ็นเตอร์ อาคารไฮเทคที่ล้ำสมัยของแดเนียลแคลม ส่วนกิสโม หลังจากชายแก่เจ้าของร้านตายก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกจากร้าน เพราะตอนนี้แดเนียลแคลมได้กว้านซื้อที่ดินบริเวณนั้นไปหมดแล้ว กิสโมถูกนักวิทยาศาสตร์ของแคลมจับตัวไปทดลองในห้องแลบที่ดูแลโดยดอกเตอร์แคทเทเทอร์ ผู้กำลังทำงานวิจัยเรื่องสารสกัดเร่งการวิวัฒนาการของสัตว์ และแน่นอนว่าเหล่านักทดลองสติเฟื่องพวกนี้ต้องอยากชำแหละกิสโมออกเป็นส่วนๆเพื่อศึกษาจนตัวสั่น เคราะห์ดีที่บังเอิญบิลลี่ได้ยินเด็กส่งของผิวปากเป็นทำนองเดียวกับกิสโม เขาจึงเข้าไปถามว่าได้เพลงนี้มาจากไหน เด็กส่งของบอกกับบิลลี่ว่าเขาได้ยินมาจากห้องทดลอง บิลลี่จึงแอบเข้าไปและพบกับกิสโม เพื่อนเก่าของเขาที่ถูกขังไว้เพื่อรอชำแหละ บิลลี่จึงขโมยกิสโมออกมาซ่อนไว้ แต่โชคร้ายที่มันพลาดท่าโดนน้ำหยดใส่และแบ่งตัวออกมาเพิ่มอีกสี่ตัว หนึ่งในนั้นคือร่างมืดสุดแสบของกิสโม พวกม็อกไกวตัวร้ายแอบเอากิสโมขังไว้ในช่องระบายอากาศและหลบหนีออกไปป่วนตึกแคลม เคทที่ถูกบิลลี่ไหว้วานมาให้นำกิสโมกลับบ้านไป ขณะที่เขาเจรจางานก็พลาดหยิบม็อกไกวติงตองตัวหนึ่งกลับไปแทน ซึ่งพอบิลลี่กลับมาพบก็รู้ทันทีเลยว่างานนี้จะต้องเกิดเรื่องยุ่งๆ เหมือนตอนวันคริสต์มาสในคิงสตันฟอลแน่ๆ บิลลี่กับเคทรีบกลับไปที่ตึกเพื่อตามหากิสโมและกำจัดม็อกไกวตัวอื่นก่อนที่มันจะแพร่พันธุ์เพิ่ม แต่สายไปซะแล้ว เพราะตอนนี้เหล่าม็อกไกวชุดแรกได้ออกมาจากดักแด้ พวกมันเริ่มออกอาละวาดป่วนตามตึกแคลมไปทุกชั้น จนเกิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ ระบบดับเพลิงทำงานทันที ทำให้เหล่าม็อกไกวตัวแสบขยายพันธุ์เพิ่มเป็นทวีคูณ ความโกลาหลก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน
Is it safe?
ตอนนี้ทั่วทั้งตึกมีแต่เหล่าม็อกไกวตัวแสบ แถมยังมีบางตัวที่กลายพันธุ์จากห้องทดลองจนมีความฉลาดกว่ามนุษย์ มีปีกแบบค้างคาว มีร่างเป็นแมงมุมยักษ์ บิลลี่ เคท และกิสโม จึงต้องร่วมมือกันกำจัดเหล่าม็อกไกวตัวแสบเหล่านี้กันอีกครั้ง ก่อนที่พวกมันจะหลุดออกไปถล่มนิวยอร์กจนไม่มีชิ้นดี เจ้าอสูรน้อยที่มีชื่อว่าเกรมลิน ถูกมนุษย์กล่าวถึงตั้งแต่ยุคโบราณ พวกมันมีลักษณะคล้ายอสูรกายชื่อดังบางตัว อย่างกอบลิน และเลปิครอน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีเรื่องเล่าว่าเหล่าเกรมลินคือสาเหตุให้เครื่องบินรบบางลำขัดข้องและมงโลก เพราะพวกมันมีนิสัยชอบทำลายข้าวของและชอบความวุ่นวาย โรอันดาน อดีตนักบินที่ผันตัวมาเป็นนักเขียน ผู้สร้างผลงานก้องโลก อย่าง Fantastic มิสเตอร์ Fox และ Matilda ได้นำเรื่องเล่าที่เหล่านักบิน พูดคุยกันถึงอสูรกายตัวจิ๋วที่ชอบทำลายเครื่องยนต์ของเครื่องบิน มาสร้างเป็นหนังสือสำหรับเด็ก เรื่อง The Gremlin ในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง และถูกดิสนีย์นำมาดัดแปลงเป็นหนังสือภาพในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนจะมาพิมพ์ใหม่ในปี สองพันหก โดยค่าย Dark Horse Comics ซีรีส์ชื่อดัง The Twilight Zone ที่ออกฉายในปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม ก็มีตอนหนึ่งที่กล่าวถึงปีศาจบนเครื่องบินที่ชื่อเกรมลิน ต่อมาในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ผู้กำกับคริส โคลัมบัส ผู้สร้างหนังเด็กชื่อดัง อย่าง Home Alone และ Harry Potter ได้นำบทภาพยนตร์สยองขวัญที่มีเจ้าอสูรน้อยเกรมลิน ออกอาละวาดมาเสนอค่ายวอร์เนอร์ แต่ทางค่ายและผู้กำกับโจดังเต้อยากให้หนังออกมาตีตลาดกลุ่มครอบครัว จึงปรับบทหนังสุดโหดของโคลัมบัสเป็นหนังสยองขวัญ กึ่งตลกที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัว ชื่อเกรมลิน ส่วนตัวละครม็อกไกวสุดน่ารักอย่างกิสโม ก็ได้ไอเดียมาจากพ่อมดแห่งฮอลลีวูด สตีเฟน สปิลเบิร์ก สุดท้ายหนังเรื่องเกรมลิน ปีศาจแสนซน ก็กวาดรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญ ทั้งๆที่ใช้งบประมาณไปแค่ สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น วอร์เนอร์ไม่รอช้า รีบเข็นภาคต่อออกมาทันที แต่ผู้กำกับโจดังเต้ไม่ยอมกลับมาทำต่อ จนเวลาผ่านไปถึงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ ดังเต้จึงยอมกลับมากำกับ และคราวนี้เขาก็ใส่มุกล้อเลียนหนังชื่อดัง ดารา เซเลบ และอื่นๆอีกมากมาย แบบไม่ยั้ง ชนิดที่ว่าหยอดมุกตั้งแต่เริ่ม intro ของค่ายวอร์เนอร์กันเลย ซึ่งทำให้คนที่เคยชอบบรรยากาศแบบเรียบง่าย อย่างภาคแรก อาจจะตามไม่ทัน และด้วยสเกลของเรื่องที่โตขึ้น เทคนิคที่ดูสมจริงขึ้น ทำให้หนังภาคนี้ลงทุนไปถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญ แต่กลับทำรายได้ไปแค่ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ทั้งที่เสียงวิจารณ์ชื่นชมท่วมท้น ด้วยสาเหตุนี้ทำให้ค่ายวอร์เนอร์ปิดกรงขังกิสโมไว้ถึง ยี่สิบสี่ ปี ก่อนจะมีข่าวว่าทำการรีเมคหนังชุดนี้อีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ แต่สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็เวียนหายไป จนล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาวอร์เนอร์ได้ออกมาประกาศว่าได้มือเขียนบทหนังเวอร์ชันรีเมคแล้ว และแน่นอนว่าอีกไม่นานเหล่าเกรมลินจะออกมาอาละวาดบนแผ่นฟิล์มอีกครั้งอย่างแน่นอน
Well, the show must go on. So let us ladle up some of our chowder noodles.
เกรมลินเวอร์ชันภาพยนตร์มีลักษณะคล้ายหนูแฮมสเตอร์ที่มีขนนุ่มๆ ฟูๆ ปกคลุมไปทั่วร่าง อีกทั้งยังมีใบหน้าที่น่ารักน่าชัง จนหลายๆคนคิดว่าทำไมมันถึงติดอยู่ใน สิบสาม อันดับตัวละครสุดโหดของพี่นานา สาเหตุที่ทำให้เหล่าม็อกไกวติดอันดับนั้นมาจากร่างโตเต็มวัยที่ถูกแบ่งออกจากกิสโม พวกมันเปรียบเสมือนร่างแห่งพลังด้านมืดของกิสโมที่มีนิสัยสุภาพ อ่อนโยน และน่ารัก เหล่าม็อกไกด้านมืดนั้นมีนิสัยดุร้าย ซุกซน พวกมันมีผิวหนังที่คล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ดวงตาที่เคยบ้องแบ๊วกลายเป็นดวงตาของสัตว์ร้าย มีฟันกับเล็บที่แหลมคม และสามารถแพร่พันธุ์ได้ไว โดยการสัมผัสน้ำ ส่วนจุดอ่อนของพวกมันมีเพียงแค่อาการแพ้แสงเท่านั้น ก่อนจะจบตำนานนี้ พี่นานามี สิบสาม ข้อที่หลายๆคนอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเกรมลินมาฝาก
กันค่ะ
I'll be back.
ก่อนจะจบตำนานนี้ พี่นานามี สิบสาม ข้อที่หลายๆคนอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเกรมลินมาฝากกันค่ะ หนึ่ง บทหนังแรกของโคลัมบัสนั้นโหดเลือดสาดชนิดที่ว่าหนังอาจได้เรท อาร์ มาครอง เช่น หมาของบิลลี่ถูกเหล่าม็อกไกวเขมือบจนเหลือแต่ซาก แม่ของบิลลี่ถูกม็อกไกวฆ่าและโยนหัวลงมาจากบันไดตอนบิลลี่กลับมาบ้าน สยองเนอะ สอง โฮวี่แมนเดล คือเจ้าของเสียงน่ารักน่ารักของกิสโม สาม เสียงผิวปากของกิสโม คือเสียงของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ที่ผู้ประพันธ์ดนตรีชื่อดังอย่างเจอรี่ โกลด์สมิธ จ้างมาจากโบสถ์แห่งหนึ่ง สี่ ในยุค แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ ยังไม่มีระบบ ซี จี เทพๆแบบสมัยนี้ เหล่าหุ่นจำลองที่ใช้ในหนังจึงมีค่ามาก จนต้องจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเฝ้าเป็นพิเศษกันเลยทีเดียว ห้า ในบทแรกของหนังมีฉากหนึ่งที่กิสโมต้องกลายร่างเป็นม็อกไกวตัวเต็มวัย แต่ผู้กำกับสปิลเบิร์กบอกว่ามันคงจะไม่ดีแน่ๆ เลยมีการปรับบทใหม่ให้กิสโมยังคงร่างขนปุยน่ารักต่อไป หก ปี สองพันสิบสอง ผู้กำกับคริสโคลัมบัสให้สัมภาษณ์ว่าการรีเมคเกรมลินด้วยเทคนิค ซี จี สมัยใหม่เป็นไอเดียที่แย่ เพราะมันจะทำลายเสน่ห์ของหนังชุดนี้ไปจนหมด ซึ่งโจดันเต้ก็คิดอย่างนั้นเช่นกัน เจ็ด ในหนังทั้งสองภาคมีมุกล้อหนังของสปิลเบิร์กอยู่เยอะมาก และถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังของเขา รับรองเลยว่ามุกเหล่านั้นจะทำให้คนดูหนังสนุกขึ้นอีกหลายเท่า แปด หนังเรื่องเกรมลินและอินเดียนาโจนส์ภาค The Temple of Doom ก่อให้เกิดเรท พี จี สิบสาม ขึ้นมาในโลกภาพยนตร์ เก้า หลังจากความดังของเกรมลิน เหล่าปีศาจตัวจิ๋วก็บุกถล่มคอหนังบนแผ่นฟิล์มตามมาอีกมากมาย อย่างเช่น กูลี่ และกลิ้งงับงับ สิบ ตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่ดูยังไงก็คล้ายเหล่าเกรมลิน จนวอร์เนอร์จะทำการฟ้องผู้ผลิต แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ เพราะผู้ผลิตบอกว่าเฟอร์บี้ไม่ได้ลอกมาจากเหล่าเกรมลิน แต่ได้ไอเดียมาจากลิงปักมี่ทาเซียต่างหาก แบบนี้เรียกว่าแถขั้นเทพเลยว่าไหมคะ สิบเอ็ด เหล่าหุ่นเชิดที่ใช้ในหนังมีราคาแพงถึงตัวละ เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว สิบสอง นางเอกของเรื่อง โฟบี้เคท กลัวหุ่นเชิดของพวกม็อกไกวตัวเต็มวัยมาก และถ้าเป็นไปได้ เธอมักจะอยู่ห่างพวกมันให้มากที่สุด สิบสาม ก่อนจะเป็นโจดังเต้ ผู้กำกับจอมเพี้ยนอย่างทิมเบอร์ตัน เคยถูกเสนอชื่อให้มากำกับหนังเกรมลิน ในตอนต่อไป พี่นานาจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวละครสุดโหดแห่งโลกภาพยนตร์อันดับที่สิบ เฮลไรเซอร์ บิดเปิดผี
We'll tear your soul apart.
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ